ได้เป็นร้อยใบแดงเลย ผมไลฟ์อยู่ประมาณสองชั่วโมง ได้มาสี่สิบใบแดงด้วย สี่สิบใบแดงเท่านั้นเอง ฝากทุกคนให้กำลังใจหน่อยนะครับ ได้ติงน้อยกว่าใครเพื่อนเขาเลยนะครับผม ก็ทำทุกอย่างเพื่อความสุขของคนดูแหละ ทุกคนอย่าคิดว่าเออแนทได้เยอะอยู่แล้วไม่ต้องให้แนทหรอก อืมไม่ไม่ไม่จริงหรอกครับแนทก็ต้องการกำลังใจครับผม ต้องการกำลังใจจริงๆอ่ะเมื่อวานนี้อ่ะขวัญได้เป็นร้อยใบแดงเลย แต่ผมมาดีได้มาแค่สี่สิบใบแดง จริง งงเหมือนกันคือทุกวันนี้ได้ติงน้อยมากเลยแบบว่า กว่าจะได้ติงแบบทีแบบว่าห้าพันหมื่นหนึ่งอ่ะคือน้อยมากทั้งที่ทุกคนแบบทุกคนติงเยอะทุกวันทุกวันเลย ผมได้น้อยมากเลยแล้วผมก็นั่งคิด เอ๊ะทำไมคนไม่ค่อยให้เรา หรือว่าเขาเริ่มคิดกันเหมือนเดิมอีกแล้วตรงที่ว่าแนทได้เยอะแล้วไม่ต้องให้แนทหรอกอะไรเงี้ย ไม่ได้ได้เยอะนะทุกคนจริงๆ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ได้เยอะนะ เมื่อวานผมก็ตั้ง challenge ครับ แต่ตั้ง challenge ที่ไหนไม่เคยถึงสักทีครับ จริง ผมก็ตั้ง challenge แต่ผมตั้ง challenge ที่ไรผมไม่เคยได้ได้ได้ถึง challenge ที่ตั้งไว้สักทีเลย เหมือนคนเขาไม่สนับสนุนให้ให้ทำ challenge นะครับ <laughs> หรือหรือไม่สนับสนุนให้ทำ challenge หรือเขาไม่อยากให้ก็ไม่รู้นะโหผมทำได้ทุกอย่างอะครับผม ผมทำไม่ทุกผมทำได้ทุกอย่างครับ แต่คือทุกอย่างที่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 พอพูดไปปุ๊บ มันก็ไม่เคยถึงไงทุกคนเข้าใจไหมว่าไม่เคยถึงคือเหมือนคนเขาไม่สนับสนุนอะเขาไม่สนับสนุนให้เราทำแล้วเขาก็ไม่สนับสนุนในเรื่องติงด้วยเราก็งงนะแต่ว่าเราก็เราก็เข้าใจว่าเราก็ไม่สามารถที่จะ เราไม่เราเขาเรียกว่าอะไรเราไม่บังคับใคร
หยุดหน่อย
ว่า
เอาผ้า
อืม
สีม่วง
อืม
ใจจริงไม่รู้
รอส่งกำลังใจนะคะได้ครับผมเดี๋ยวลองดูนะลองดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะจริงๆคือเดี๋ยวไปนะครับคิดถึงเสมอครับหัวหน้าครับผมก็อย่างอย่างวันเกิดของน้องนุอะเป็นงานใหญ่ใช่ไหมทุกคนรู้ป่ะแนทได้มาอะไรแนทได้มาสี่สิบสองใบแดงที่เป็นวันเกิดนุอะก็ถึงบอกว่าต่อให้เป็นงานใหญ่ก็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 ยังได้น้อยเพราะว่ามันเหมือนแบบช่วงนี้เราก็งงๆไงหัวหน้าไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์จ้าหัวหน้าไลฟ์ทุกวันจ้าแต่ว่ามันไม่ค่อยแจ้งเตือนหัวหน้าไลฟ์ทุกวันจ้าไลฟ์ทุกวันเนาะตอนเย็นเนาะไลฟ์ทุกวันแหละแต่ก็ต้องพูดให้เข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอ่าเริ่มจะเข้าอีหลอบเดิมตรงที่แนทได้เยอะแล้วไม่ต้องให้แนทหรอกไปให้คนอื่นเถอะอะไรเงี้ยเฮ้ยแนทก็ต้องการกำลังใจนะช่วงนี้แนทติงน้อยจริงๆครับติงน้อยมากๆครับมากมากแบบงงเลยแบบได้ติงน้อยจนงงอ่ะเราก็งงว่าเฮ้ยทำไมคนเขาไม่ค่อยให้เราอ่ะเมื่อวานนี้สองชั่วโมงอะไลฟ์อ่ะไม่ได้เลย ไลฟ์มันไม่ค่อยแจ้งเตือนด้วยครับ แต่พอก็ทุกครั้งนะก็แบบว่า แล้วก็พอเวลาที่เรา เราเริ่มเปิดอ่าเวลาที่นัดคุยปกติอย่างเงี้ย ก็คือคนดูก็จะขึ้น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 พัน พันพันกว่าพันกว่าพันกว่า แต่พอเวลาเราเราเปิดระบบติงปุ๊บพูดถึงระบบติงอ่ะคนก็จะออก เราก็งงเหมือนกัน <laughs> จริงไม่เอ็นดู ครับผมลองเปิดเปิดดูนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะ ลองเปิดเปิดดูนะทุกคน แล้วก็จะบอกทุกคนว่าเอ่อ ทุกคนแล้วก็จะบอกทุกคนว่าจะทุกคนจะจะติ้งหรือไม่ติ้งเนี่ยอันนี้เนี่ยเนี่ยไม่ได้ว่านะครับ แต่คือที่ดูอยู่อะก็ไม่ต้องออกไปไหนหรอกไม่ใช่ว่าเอ้ยพอเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้วเราออกกันดีกว่า อ่าน่าจะเจอน่าจะเจอในในในอีรอบนี้เยอะนะครับ สิบแปดใบแดงแล้วทุกคน พรุ่งนี้ก็ลิเกครับผม สามสิบเก้าใบแดงครับผม สี่สิบใบแดงแล้วครับ อีกหกสิบใบแดงครบหนึ่งร้อยใบแดงครับ อีกหกสิบใบแดงครบหนึ่งร้อยใบแดงครับทำงานดีนะเนี่ย มาเลยมาเลย ทำงานดีพรุ่งนี้เรื่องดำดงครับ พี่โยขอไว้ครับผมที่ร้านนาวาครับ มาช่วยกันฟุ้งฟิงนะทุกคนก็คือ อธิบายให้ฟังให้เข้าใจตรงกันนะครับ ว่าเนี่ยได้น้อยมากๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าได้น้อยเพราะอะไร บางท่านอาจจะบอกว่าเพราะว่าเนี่ยเป็นหัวหน้า เอ่อ อะไรเงี้ยมัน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 นายก็นายก็นายก็ไม่ไม่ไม่ได้เหมือนทุกคนละครับ <laughs> อ่าตอนนี้สี่สิบสองใบแดงครับผม สี่สิบสองใบแดงครับผม สี่สิบสองใบแดงสี่สิบเจ็ดใบแดงแล้วครับขอบคุณครับสี่สิบแปดใบแดงแล้วครับขอบคุณครับสี่สิบแปดใบแดงตอนนี้ห้าสิบสามใบแดงแล้วครับขอบคุณครับ วิระบบฟุ้งฟิงทำงานดีห้าสิบสามใบแดงทุกคนมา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 ห้าสิบสามใบแดงห้าสิบสี่ใบแดงแล้วครับ ห้าห้า สิบห้าใบแดงแล้วครับผม ห้าสิบหกใบแดงครับผมอุ้ย ห้าสิบหกใบแดงแล้วทุกคนยังไงต่อดี ขอบคุณพี่อารีรัตน์ครับผมห้าสิบหกใบแดงแล้วครับ มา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  วันนี้หรือว่าวันนี้จะเอาให้เถอะนานๆจะได้เยอะทีเอาห้าสิบหกใบแดงห้าสิบเจ็ดใบแดงแล้วครับเอาให้ทะลุสองร้อยใบแดงไปเลยห้าสิบแปดใบแดงแล้วครับผมไปกันต่อเอาใจช่วยผมหน่อยนะ ห้าสิบแปดใบแดงแล้ว ระบบฟุ้งฟิ้งระบบฟุ้งฟิ้ง หกสิบใบแดงแล้วครับผม อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิวเจ๊ขับรถ โอเค หกสิบแปดใบแดงแล้วครับผม ขอบคุณคุณมิ้นครับแต่ผมและหน้าเด็กมากขอบคุณครับ เมื่อวานนี้คือเอ่อมันมีการผิดพลาดการแสดงนิดหน่อยครับผมคืออ่านุเขาก็ไม่ได้ตั้งใจเพราะว่ามันเป็นองศาของการแสดงที่มันมีการผิดพลาดกันได้นะครับผมก็เลยมีอุบัติเหตุนิดหน่อยเหมือนแบบว่าอ่าอาจจะโดนปลายปลายดาบถักถากไปก็เลยทำให้น้องนุ่นน่ะมีแผลตรงที่ข้อศอกครับ เราก็เลยรีบรีบปฐมพยาบาลน้องนุ่นโดยด่วนเลย
เอาแมวหน้าผมอะ
ครับผม เมื่อกี้หก
เอาแมว หน้าผมเนี่ยหน้า
หกสิบเท่าไหร่นะทุกคน อุ้มรัดเก้าได้ไหมถ้าอ่ะ ได้เลยพี่แอนช่วยได้ให้ถึงแล้วกันถ้าได้ร้อยร้อยใบแดงเนี่ยอุ้มรัดเก้าเลย หกสิบเท่าไหร่แล้วเมื่อเมื่อกี้เท่าไหร่แล้วหกสิบเท่าไหร่ละ หกสิบสองปะ หกสิบสี่ครับอ๋อโอเคครับผม อ่ะทุกคน มา หกเท่าไหร่อ่ะ หกสิบสี่หรือหกสิบแปด อ่ะทุกคนไม่ต้องเขียนเลขเดี๋ยวมันปิว เดี๋ยวมันปิวเอาเป็นว่าหกสิบสี่ครับ หกสิบสี่ ผมจำได้แหละผมพูดเอง สวัสดีครับพี่แมวทุกคนระบบฟุ้งฟิ้งตอนนี้หกแปดฮะอ่ะหกแปดก็หกแปดอ่ะหกแปด อันเนี้ย โอเคครับทุกคนไม่ต้องพิมพ์เลขนะผมผมผมจำได้ละ ตอนนี้ขาดอยู่อีก สาม สามสิบสองครับทุกคน หกเก้าครับผม หกเก้าหกเก้าแล้วทุกคนหกเก้าแล้ว หกเก้าแล้ว หกเก้าแล้ว หกเก้าแล้วครับคืออย่างคืออย่างที่เราที่เราบอกว่าต่อให้เราเป็นคนมองเดี๋ยวที่เราจะบอกว่าต่อให้เราเป็นคนมองโลกในแง่ดีหรือว่าเราเป็นคนยิ้มเก่งตลอดอะแต่เราก็ต้องการกำลังใจใช่ไหมทุกคนก็ล้วนต้องการกำลังใจไม่ว่าแต่ละคนจะเป็นคนแบบไหนก็ตามจะเป็นคนที่แบบว่าอ่า คือแล้วคือผมยิ่งผมอะ ผมเป็นคนไม่ค่อยพูดไงผมก็จะบอกว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่คือบางวันเราก็ต้องพูดบ้างเพราะว่ามันเกิดการงงขึ้นไงว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้คนดูเขาไม่ให้เราอยู่คนเดียวเราไปทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบว่า เออเรางงอะเพราะว่าแล้วพอเราเปิดระบบติงที่ไรคือคนดูก็จะออกเหมือนคนดูเขาแบบ ไม่สนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วครับเจ็ดสิบสองครับผมขอบคุณครับ ก็ฝากทุกคนสนับสนุนด้วยนะ เจ็ดสิบสองแล้วครับขอบคุณครับพี่แมว เจ็ดสิบสองแล้วครับ วันนี้เรื่องดำดงครับ ใช่ครับเขาคิดว่าแนทได้เยอะแล้วแต่แนทได้น้อยทุกคนก็เห็นหน้าเวทีอยู่ว่าแนทได้น้อย เจ็ดสิบสามครับ ปังทุกวันเลยนะไม่ปังหรอกครับพี่เอาจริงๆแล้วอะเราถ้าวัดจากน้องๆคนอื่นแบบได้น้อยกว่าคนอื่นเอาเลย จริงๆได้น้อยกว่าคนอื่นเอาเลยเจ็ดสิบสามใบเจ็ดสิบสี่ใบแดงแล้วครับ จริงครับถ้าถ้าวัดกับน้องคนอื่นอะได้น้อยได้น้อยกว่าคนอื่นไปเขาเลยเจ็ดสิบห้าใบแดงแล้วครับผมอีกเจ็ดสิบหกใบแดงครับ เจ็ดสิบหกใบแดงครับผม อีกยี่สิบสี่ใบแดงทุกคน ยี่สิบสี่ใบแดงครบหนึ่งร้อยนะ ยี่สิบสี่ใบแดงครบหนึ่งร้อยแล้ว เอ็นดูหัวหน้าแอบน้อยใจ มัน มันถามว่ามันไม่ได้น้อยใจหรอก แต่เราก็ต้องถ้าใครที่ไม่เข้าใจเรา เราก็ต้องอธิบายให้ฟังไงใช่ไหมครับ เจ็ดสิบหกแล้วครับผมขาดยี่สิบสี่ครับ คุณแนทได้น้อยสุดแล้วพูดจริงฝากเอ็นดูด้วยใช่ครับ FC ผมเขาจะรู้ แต่คือเขาก็จะรู้ว่าแนทเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยพูด มาอ้อนอ้อนทุกวันตีผมโตแล้วอะครับ จะมันสามสิบแล้วจะไปนั่งพูดช่วยผมหน่อยนะครับ ช่วยผมหน่อยนะครับ มันก็ <laughs> มันก็ดูไม่สมวัยไหมฮะ ใช่ไหมครับ มันก็ดูไม่สมวัย มันก็ดูแบบ เออ มันก็ดูแบบ เออ อะไรอะไรจะมาจะมาจะมาว่าช่วยผมหน่อยนะครับ มันสามสิบแล้วอ่ะ <laughs> เจ็ดสิบหกแล้วทุกคน